หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้น้องกระต่ายก็จะมาพาทำอาหารค่ะ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ส้มตำปลาร้า
<gasps> เดี๋ยวก่อนเราลืมอะไรไป
เราลืมปลาร้าเพราะส้มตำปลาร้า
ค่ะวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ มีกระเทียม พริก นะคะแล้วก็มะละกอและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาว
อ้าวนึกว่าปลาร้า
และก็สิ่งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือปลาร้านั่นเองค่ะ
อืมแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์เหรอคะก็จะมีเป็นครก
กับ
ไม้ตำน้ำพริก
โอ้เก่งมากค่ะแล้วมะนาวนี่เราใช้อะไรหั่นคะ
เราใช้มีดหั่นซึ่งน้องๆจะทำไม่ได้แต่ต้องใช้ ให้ผู้ปกครอง <laughs> ให้ผู้ปกครองน่ะ
ช่วยทำให้
ช่วยขั้นตอนหนึ่งแล้วน้องๆก็สามารถทำได้นะคะ
โอเคค่ะงั้นตอนนี้ เริ่มเลยไหมคะ
แล้วไหมคะ
โอเคค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องใช้
กระเทียมใช่ไหมคะ
ที่รองด้วยค่ะ
อ๋อมีที่รองด้วย
ที่รองครกไม่ให้เสียงดังค่ะ
โอเคค่ะ
อะไรค่ะ
เอาเลยค่ะเราใส่อะไรก่อนคะ
ต้องเอา เราต้องใส่กระเทียมก่อน
อ่า
นี่กระเทียม
กระเทียมที่แกะไว้แล้ว
ค่ะแก
ถ้าใส่เยอะรสชาติจะเป็นไงคะ
ไผ่จีจ้าเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
น้องๆก็ต้องระวัดระวังนิดนึงนะ หนูรู้สึกว่ามีคนดึงเก้าอี้หนูยังไงก็ไม่รู้อะ ตำเบาๆนะคะอย่าให้เข้าตาน้องๆนะคะ
ค่ะ
ตำแล้วค่ะ
ทำ
พอหรือยังคะคุณแม่
เริ่มแหลกไหมคะไหนขอดูดิคะ อ่าโอเคค่ะพอแล้วค่ะงั้นตอนนั้นใส่เลยคะ
พอแล้วนะ น่าจะมะละกอนะคะ ใส่มะละกอเลยค่ะใช้มือนะคะ
ค่ะใช้มือเลยค่ะ
มือต้องสะอาดก่อนนะ
ใช่ค่ะถ้าไม่มั่นใจล้างมืออีกทีก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องๆไปล้างเดี๋ยวขอไปล้างมือนิดนึงนะคะ
ค่ะล้างเลยค่ะ
คุณแม่ ไปถ่าย
ล้างเลยค่ะล้างเลยค่ะ ถึงไหมคะ ถึงไหมคะไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงให้คุณแม่ช่วยค่ะ แล้วก็ คุณผู้ชม
อ่าถูถูถู
ตอนนี้น้องตาลไม่ได้ให้คุณพ่อถือเหมือนคราวก่อนนะคะ ไปก่อน
อ่า โอเคค่ะ
เช็ดมือสิว่า
ตรงนู้นค่ะไปเช็ดมือเลยค่ะ
ไม่เคย เราใส่มะละกอกันเลยนะคะเราล้างมืออย่างมั่นใจแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ ใส่มะละกอ จะหั่นมะนาว ใส่มะละกอลงไปค่ะ
เราตำก่อนดีไหมคะ
ค่ะใส่อีกนิดก็ได้ค่ะ
น้องคำจันจะไม่เผลอหยิบพริกนะคะ
ใส่พริกนิดนึงก็ดีนะคะ
ไม่เอาค่ะใส่มะนาว
ตำนิดๆค่ะตำไปก่อนให้มันพอแหลกๆนะคะ
ตำเลยไหม ทุบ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 
ทีนี้บีบมะนาวเลยไหมคะ
บีบเลยค่ะเดี๋ยวน้องตาตาเนี่ยเป็นคนบีบเองแต่เราต้องใช้ส้อมหรือช้อนสักอย่าง นะคะ
วิธีการทำยังไงนะคะ
เอา ส้อม ช้อนเนาะ
แล้วก็ค่ะ
ส้อมเนาะ
ทำยังไงคะ
ทำแบบนี้ค่ะน้อง
โชว์ให้คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ทำนี้นะคะ เอาแหย่ไว้ตรงนี้นะ
ค่ะเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะคะ
บีบนะคะบีบเลยค่ะถ้าน้องๆคนไหนไม่มีแรงให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ
ช่วยไหมคะ
ช่วยนิดนึงใช่ไหมคะ บีบบีบบีบเลยค่ะ บีบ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 
จับไว้นะคะ
ค่ะบีบเลยค่ะบีบเลยค่ะ
อย่างนี้ค่ะมันจะไม่ค่อยกระเด็นเอาอีกไหมคะ
เอาเดี๋ยวลองทดลองชิมดูหน่อยก็ดี
โอเคได้ค่ะ
ช้อนค่ะ
ช้อนนะคะ
เปรี้ยวดี <laughs> สุดยอดเลยค่ะ
ทำยังไงต่อคะ
มันเปรี้ยวติดปาก
แล้วเราต้องใส่นี้เลยไหมคะหรือว่ายังไงคะ
อ๋อลองชิมดูก่อนค่ะถ้าถูกใจแล้วก็
อ้าวไหนว่าส้มตำปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าแต่พอถูกใจรสชาติแล้วเหรอคะ
ต้องลองก่อน แต่มะนาวเพิ่มอีกหน่อยก็ได้
ได้ค่ะ นี่เป็นรายการทำไปชิมไปใช่ไหมคะ
<laughs> น้องตาเคยปอกไข่ไป กัดไปด้วยนะคะฟองสุดท้ายที่น้องตาจะเอากัดไปด้วย
ลองคนก่อนไหมคะ
คนเหรอ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ
แล้ว ไม้ตำน้ำพริก
นี่ค่ะไม้ตำน้ำพริกอยู่นี่ค่ะ
ตำค่ะ
ตำเองไหมคะ อ้าวโหลีลาใช้ได้ค่ะ
น้องตาตาเคยดูข่าวค่ะ
ว่า เขาตำแบบนี้ แล้วอันนี้ไม่ใส่เหรอคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคลุก
อ้าว
อาใส่มาเลยค่ะ
เอาออกก่อนไหมคะหรือยังไงคะถนัดไหมคะ
เอากดใส่ เลยค่ะ
ขอตวงนิดนึงค่ะเดี๋ยวมันจะเยอะไปค่ะ
เอาประมาณช้อนหนึ่ง
หา
ครึ่งช้อน
เราตำนิดนิดเดียวค่ะใส่นิดเดียวพอครึ่งไม่ถึงครึ่งช้อนดี คลุกเคล้าตำให้เข้ากันค่ะ ระวังกระเด็นนะคะ มะละกอน้อยไปหน่อยไหมคะ
น่าจะน้อยไปค่ะ
เติมมะละกอได้ค่ะ ชิมสิคะ เป็นไงคะ
ขอตำก่อน
ขอตำ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
เข้ากันหรือยังคะ
ยังไม่รู้ค่ะ
ไหนคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาช้อนออกก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ตำถนัด
ดูนะ
โอเคค่ะ ชิมเลยไหมคะ
ชิมเลยเทใส่จานเลยค่ะ
ชิม ไม่ชิมก่อนเหรอคะ เผื่อจะปรุงอะไรเพิ่ม
ชิมก่อน
ทีนี้ตักใส่จานค่ะ ตักเองได้ไหมคะ เชิญค่ะ ตักใส่ถ้วยน้อยๆนี่ละกันค่ะ
ว้าว น่ารักอะถ้วยน่ารัก
ตัก
ให้แม่เตยช่วยกดกวาดน้ำปลาร้าด้วย
ได้ค่ะ ตักก่อนนะคะ
ว้าว แซ่บแน่ๆเลยค่ะ ว้าว ถ้วยน้อยๆน่าอร่อย <laughs> คุณผู้ชมอะ
เอาส้อมช่วยไหมคะ แม่ช่วยไหมคะ อ๋อ แต่ก็หมดแล้วนะ
กวาดให้หมดครกเลย
โอเค ไหนโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชม
ว้าว สุดยอดเลยค่ะ น่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย ตากล้องระวังกล้องหล่นนะคะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะตาตังก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆถ้าน้องๆทุกคนอยากรู้ว่าทำไมเราต้องใส่กระเทียมมันช่วยบำรุงการขับถ่ายแล้วมะละกอก็ช่วยด้วยเพราะมันมีเส้นใยเนาะคะ แล้วก็
ปลาร้ามีอะไรคะ ปลาร้ามีประโยชน์ยังไงคะ
ปลาร้าคือมันมีส่วนผสมจากปลาด้วยค่ะ
มีโปรตีน
มีวิตามิน
โอเคค่ะ วิตามิน เอ้ย มะนาว น้ำมะนาวมีอะไรคะ
มี วิตามิน
วิตามิน
ซี
ช่วยให้
ผิวหนังติ่งตึงค่ะ ติ่งตึง
<laughs> ช่วยป้องกันหวัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้น้องตาตาก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขอไปทานก่อนนะคะ
ค่ะมันจะอร่อยขนาดไหนคะ
<laughs>